การเขียนคือการทำสมาธิ การนิ่งอยู่กับตัวเอง การได้พูดคุยและฟังเสียงตัวเอง แต่ปัญหาก็คือว่าพอเราเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่เราก็เลยห่างหายจากการเขียนไดอารี่ การเขียนบันทึกประจำวันไป กลายเป็นว่า มันไม่ใช่แค่การลืมเลือนการเขียนไป แต่มันกลายเป็นว่าลืมตัวตนของเราอีกคนนึงไป ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่สมัยเด็กๆ หรือว่าสมัยเรียนเนี่ยชอบเขียนไดอารี่ ชอบเขียนสมุดบันทึกประจำวันนะคะ บันทึกเรื่องราวต่างๆ เหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรียนตอนไหน เรียนอะไร เจอเพื่อนคนไหน ทำกิจกรรมอะไร เจอคนที่ชอบยิ้มให้วันไหนเวลาไหน แล้วอารมณ์ของเราตอนนั้นเป็นยังไง หรือบันทึกทุกอย่างแม้กระทั่งว่า คุณเกลียดใคร แล้วคนนี้มาทำอะไรให้คุณไม่พอใจ ถ้าคุณเป็นคนนั้นคุณจะทราบดีว่าการเขียนไดอารี่หรือการบันทึกเรื่องราวประจำวันแต่ละวันลงในสมุดบันทึกประจำวัน มันไม่ใช่แค่การเอาเรื่องราวในแต่ละวันเนี่ยมาใส่สมุดแล้วก็จบกันไป มันไม่ใช่แค่นั้น มันเป็นการฟังเสียงใครอีกคนหนึ่งที่อยู่ในตัวเรา มันเป็นการให้เวลาใครอีกคนหนึ่งที่อยู่ในตัวเรา มันเป็นการสอบถาม เป็นการสังเกตความรู้สึกของใครอีกคนหนึ่งที่อยู่ในตัวเรา ใครคนนั้นคือใคร คนคนนั้นที่อยู่ในตัวเราอีกคนหนึ่งคือจิตใต้สำนึกของเราเองนุชน่ะเป็นคนหนึ่งนะคะที่ชอบเขียนไดอารี่ตอนสมัยเรียนอยู่ม.ต้นกับม.ปลาย เขียนไดอารี่บันทึกเหตุการณ์ประจำวันในแต่ละวันทุกวัน ลงในสมุดบันทึกประจำวันนะคะ แล้วก็ไม่ได้รู้หรอกว่าเนี่ยการบันทึกเหตุการณ์ต่างๆในแต่ละวันของเรามันเป็นการสื่อสาร เป็นการพูดคุยกับจิตใต้สำนึกของเรา เราไม่รู้หรอกเพราะว่าตอนนั้นเราเด็ก การเขียนคือการทำสมาธิ การนิ่งอยู่กับตัวเอง การได้พูดคุยและฟังเสียงตัวเอง แต่ปัญหาก็คือว่าพอเราเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่นะคะ เราเจอกับภาระมากมาย เรามีหน้าที่ที่ต้องทำเยอะแยะมากมาย เราก็เลยห่างหายจากการเขียนไดอารี่ การเขียนบันทึกประจำวันไป กลายเป็นว่า มันไม่ใช่แค่การลืมเลือนการเขียนไป แต่มันกลายเป็นว่าลืมตัวตนของเราอีกคนนึงไป เราไม่ได้ฟังเสียงจิตใต้สำนึกของเรา เราไม่ได้พูดคุยกับเขา เราไม่ได้ให้เวลาอะไรกับเขาเลย เราลืมเขาไป เราทิ้งเขาไปเลยนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราเจอปัญหา เราเจอความกดดันกับเหตุการณ์ต่างๆรอบตัวเนี่ยค่ะ เราไม่สามารถหาทางออกได้ เพราะเราไม่ได้สื่อสารกับคนอีกคนนึงในตัวเรา วิธีการแก้ไขนะคะ ที่นุชเนี่ยนำมาใช้กับตัวเองและได้ผลแล้วก็จะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆนั่นก็คือว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องเขียนไดอารี่ทุกๆวันนะคะ แต่ให้เราเนี่ยเขียนไดอารี่หรือเขียนบันทึกเฉพาะวันพิเศษพิเศษเท่านั้น วันที่เรารู้สึกหดหู่ วันที่เรารู้สึกดีใจ วันที่เรารู้สึกทดท้อ วันที่เรารู้สึกเสียใจ หรือวันอะไรก็ได้ที่มันทำให้ความรู้สึกของเราแปรปรวน อาจจะแปรปรวนไปในทางที่ดีใจมาก อาจจะแปรปรวนไปในทางที่ เสียใจมาก ให้คุณกลับมาเขียนบันทึกอารมณ์ของคุณ ที่มีต่อเหตุการณ์นั้นๆในวันนั้นนะคะ แค่นั้นพอ ไดอารี่ไม่จำเป็นต้องเขียนทุกวัน แต่ให้เขียนเฉพาะวันที่ทำให้คุณรู้สึกแปรปรวน และนี่ก็คือการพูดคุยภายในระหว่างตัวคุณกับจิตใต้สำนึกของคุณ ฟังเสียงเขาแล้วเขาจะมีทางออกให้กับคุณค่ะ